สนับสนุนโดยเคลียร์บมีหยังต้องปกปิดแฮนิเกนไอฟินิเจอร์โคลาวกลุก่มลาวสตาร์ฮงแฮมลาสมีพลาซ่าโฮเทลเสื้อผ้าแองเจิลโดยฮานเดลิโชพรินเซส เสื้อผ้าผู้เข้าแข่งขันโดยเลยดี้สำหรับตอนนี้เดอว,วาวลาวของพวกเขาก็ได้เดินทางมาฮอดอาทิตย์ที่สิบกันแล้วซึ่งวาทีพันธ์มาแต่ละคนต้องพบกับอุปสรรคหลากหลายกันเลยแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันของพวกเขาในตอนนี้เหลือเพียงแต่เก้าขนเท่านั้นสำหรับทีมแองเจลเบลของพวกเขาแมนยังอยู่ครบถึง4ีขนกันเลยนั่นก็คือน่องตุก๊กน่องนก น้องลินดาและน้องปุกกี้สำหรับทีมแองเจิลนขถงาวกเขาเหลือเพียงแต่2คนเท่านั้นนั่นก็คือน้องปั่นน้อยและน้องตุ๊กตาสำหรับทีมแองเจลเรดีแมนเหลือเพียง3คนนั่นก็คือน้องเป้น้องจุนและน้องสอนและทั้ง3ทีมนี้ก็ได้มีการใส่ซิซสติวไปเชียมห้อยกันแล้วตั้งแต่มื่อนี้เป็นต้นไปเกมของวกเขาถ้าหากว่าไผเป็นคนที่อ่อนที่สุด แมนจะมีการคัดเลือกออกจากการแข่งขันทันทีแล้วก็เฮอามลา้นนํ้กันเลยว่าไผจะเป็นคนทับิตท,ที่ว่าจะสนักเดว่าวลาวคนทับิดของประเทศลาวที่จะเต็มไปด้วยความสามารถบวจะเป็นด้านการเดิรดแบบการแสดงพิธีกรและงานอื่นๆที่ว่าทุกคนจะได้มีบทบาทในเวทีวงการบันเทิงสำหรับอาทิตย์นี้แต่ละคนจะได้พบกับบททดสอบยากง่ายซําไดแล้วไผจะเป็นคนที่จะได้ออกจากการแข่งขันเป็นคนต่อไปสามารถติดตามกันได้ในรายการเดว้าวลาวซีซั่นหนึ่ง สำหรับตอนนี้ขอต้อนหัาผูกเข่าแข่งขันท,ทางเก้าฐานเก้าขอูนระยะของสกิลค Cu ์ดซึ่งวันตอนนี้หมนาทีดำเนินรายการโดยข้าพเจ้าเลกซันซิติโซหรือว่าอเล็กซ์จจวิชูนั่นเองเนาะซึ่งวันตอนนี้พวกเขาก็จะก้า,ขาวข้าสู่การบรววาเฮียนหุ้ม,มารยาททางสังคมแต่ว่าตอนนี้พวกเฮาได้ยุติองแฮมหรูและดับฮาดาวของนครลวงจันของพวกเขานั่นก็คือโรงแรมแลาสบีพลาซา่าโฮเทลนั่นเองเป็นโรงแรมที่งามหรูฮาร์ดดาว oh หลูกลัวที่คิดะนะมันครบเครื่องอิมมลีเกี่ยบมาเลยเกี่ยบกล้องเกี่ยบโทรศัพท์มาห้องน้ำเอกโคตรเย็นเลยละกันไปแย่งแวนที่หนาโตรงามเลยแบบว่าทุกจุดของแฮมจะมีแวนทายรู้ทายรูย้เบียงเดี่ยวซึ่งว่าตอนนี้พวกเฮาก็จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาททางสังคมซึ่งว่าหลายๆคานี่จําเป็นกันเลยได้เป็นอย่างเด้นออเป็นคนมากอยู่บ้านบ่คคอยออกงานสังคมอย่างสียนะซึ่งวามวันนี้หัวข้อของพวกเฮาเป็นมารยาทอยู่ถึงโต๊ะอาหารโอโต๊ะอาหารต้องมีแนวกินแหละเคยกินแต่แบบ ข้าวเหนียวโจกมาจ้ำจ้ำแปะแปะประเด็กกินเลยสีเนะบอกห้อ่าเลหลายคนนี่หาประทานอาหารนี่ถือวิธีกันหรือบอกตามสไตล์บ้านเฮาเลยมันบอกแต่ว่ามื้อนี่มีความสําคัญหลายที่พวกเฮาจะต้องมีการเรียนหูเพราะว่าเวลาออกสังคมจะต้องมีมารยาททางสังคมกันแน่เพราะว่าเดีอว่าเราเขาพวกเฮาจะต้องมีการแบบว่าความสามารถและมารยาททางสังคมให้ครบถ้วนกันเลยประธรรมของประเทศลาาเมนกินข้าวเหนียวก็เจ้าจะปั้นเป็นมือเนาะปั้นเป็นมือแล้วก็ตัวยๆแล้วก็ยิบซ้นแล้วก็ จำํแล้วก็ยาเสพตาดสิน่ะท่านตอนนี้พวกเขาก็มีผู้จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีเกี่ยวกับประการปฏิบัติมารยาททางสังคมหรือว่ามารยาททางโต๊ะอาหารของพวกเขาให้ถูกต้องท่านตอนนี้พวกเขาขอเเซิญกับนี่เลยผู้จัดการห้องแฮมรัศมีของพวกเขาไอ้ทองสีขอเสียงตั้งมือกันเลยเนาะไหว้ซึ่งว่าตอนนี้เนาะไอ้ทองสีของพวกเราจะมาแบบว่าสอนมารยาททางถึงโต๊ะอาหารของพวกเราเนาะซึ่งว่าเมื่อนี้พวกเราจะมีเรียนทั้งเ่ยวกับอย่างไงไอ้ เมื่อนีเนาะ้าพเจ้าในนามผู้จัดการโรงแรมรัศมีรัสซ่าโฮเทลซึ่งเป็นโรงแรมหนึ่งที่ว่ามีเสื่อเสียงอยู่ในนครหลวงแมงจันทร์จะได้มาส่อนพวกน้องเกี่ยวกับปรังาการรับประทานอาหารอยู่ในห้องอาหารต่างๆเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นชิงที่สําคัญสําหรับคนวัยรุ่นย่างพวกเขาที่จะต้องได้เอาไปน้าใส่อยู่ในสังคมในปัจจุบันเขาก็คิดว่ามันอาจจะโบยยากอาจจะคือเขากินทั่วไปกับหมูกับครูอยู่ตามห้าง ทุกเชื่อที่กินนะเฮียเต็มต๊ะหมดเลยและย่านอยู่วบบเมื่อนี้นะ่ะสีเข็ยดจังใดเนะาะบบเคยเฮียนแต่เคยเบิ่งอยู่ทอธาตุเอียประมาณนี้นะท่านตอนนี้นี่ไอ้ท้องสี่ของพวกเขานี่ก็พร้อมที่จะสอนกับพวกเขาแข่งขันทังเก้าคนของพวกเขากันแล้วขาดเฮียนเนาะก็รู้สึกว่าสบายมื่อน,นี้นะ่ะบ่มีการแข่งขันเนาะทีมงานคงจะเห็นใจเนาะ เือนั่งเลยเนาะค,ค,คือว่าอุปกรณ์ที่เราจะเห็นคือว่ามันสิหลายไดมาเห็นเนาะสบายก็คือในปัจจุบันนี้พวกน้องก็ได้มาห้อ,องอาหารแล้วาอคิดว่าพวกน้องคือสิฮูหูแล้วเรื่องการทำประธานอาหารแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างต่อก,การกาประธานอาหารที่พวกน้องยังบม่ทันหู้แต่ว่ามื้อนี่เนาะไอยสิมาสอนให้พวกเจ้าให้หูหูไปพร้อมกันเลยบบคีดอย่างตอนนั้นเข้าไปปึ๊บโทรศัพท์บางเพราะว่าหยังพอว่าเตรียมออามาทายหู สิ่งที่พน้องเฮ็ดในปัจจุบันนี้พน้องคิดว่าถูกต้องระโบจะถืออะไรจะถืออะไรจะถืออะไรในนี้นะ <c oughs> เลยน่าจะถือสบายสบายเบอร์ผู้อื่นแมดอีสังกระเป๋ากัากใบใว้ทั้งถึงโท,ทรศัพท์โทรศัพท์กับกบล็อกเนียนอ,อีกเด้ก็คือสิ่งของที่เขาถือมานำเวลาที่เขามาหาประทานอาหารอยู่ในห้องอาหารตัวอยา่างว่ากระเป๋าที่เขาถือมานำแล้วเขาจะต้องเอากระเป๋าที่เขาถือมานำไว้ทั้งหลัง ะเวลามีเครื่องมีอย่างเขาเก่าหมักไว้ไว้ตักเขาตลอดวางสะสายเลยบริสสนใจว่าแบบเออที่มันต้องแบบมาคึดอนาวิชวางบนได้เขาก็จะเก็บที่หลังดิเขาก็คึดว่าแต่เพื่อนทั่วกรเข้ามาสังคมแบบเรื่องแบบเบสิกเรื่องพื้นฐานนะนะบได้เออก็เลยแบบ เออเฮาบุงแต่ตอนนี้เฮากับหูเฮากล่หูแล้วแต่ในกรณีที่ว่ามีตังทีให้ใส่ให้เอาไว้กระเป๋าเนะเาะเฮาคนเอาไปบนท่านแต่บ้านบุมีเฮาก็ต้องเอาไปทางหลังตังที่บนเฮานั่งอ่ต่อไปก็คือเรื่องชิ้นของต่างๆเนาะก,ก็คือมือถือ,อเวลาที่เฮามาประทานอาหารเฮาบ่กวรสีวงังมือถือไปบนโต๊ะอาหารเฮาต้องเก็บเมียนมือถือของเขาพร้อมกับปิดเสียงมือถือเขาเอาไว้จับโทรศัพท์มาทางหลังหมอดเสียงไว้ญาติมีคนโทรมาตอนนั้นก็สะดุดตื่น เขาเหตุผลละเออเออเป็นอย่งางโมเป็นอย่างโบควรสิเอามือถือเขามาเซลฟี่อยู่ในห้องอาหารเพราะว่มามันผิดมารยาทของการทานอาหารกินอาหารไม่ก็ต้องถ่ายรูปอาหารบอกว่าคิดในใจว่าเอออยากเซลฟี่ตึตตต๊บตึ๊บตึ๊บแต่พอบังเอิญหันมาคุณบอกว่าอุ้ยอย่าเด้ออย่าเดอ้อต่อไปแมนการนั่งเนาะหรือว่าท่าน,นั่งของเราในเวลาที่เ้งเางสี่ปอนทานอาหารพวกเราต้องนั่งให้มันซื่อๆเนาะภาษาบ้านเราเขาเอิยกว่านั่งซื่อโบควรสินั่งขาไก่ห้างหรือบบควนสินั่งเยื่อแข้งออกไปบนอื่น เพราะว่ามันเป็นแสดงถึงการมีมารยาทในห้องอาหารกับบุคคลเสียเอามือมากายเซโต้เขาฮาต้องเอามือลงทั้งลุมกายไปขาของเขาอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ว่าลายคนอาจจะหู้เนาะแต่ลายคนก็ยังที่บัทันหู้มันก็เป็นวเธีใหม่ให้กับพวกเขาอันทุกอย่างนี้เราทวงมานกเห็ดพิษกอบเบิดขั้นตอนต่อไปแมนเฮาซีมาสอนเรื่องการใส่ผ้าเน็บกินในห้องอาหารไอ้เรื่องนองคนนี้มาสาธิตเรื่องการนำใส่ผ้าเน็บกิน เวลาที่เขาจะพัะทานอาหารเนอะเสริญเลยน้องลองสาธิตให้มูเบิงเนาะว่าเวลาเขาสิเฮ็ดจังไดอืมเ้ขาเาที่สบายอ่าผมยังให้ไปลดนองกะเน้มข้างเน้มซ้ายตางเ็ดจังไดเปบอกเขาใส่คอก็เลยว่าลังเลพือออกมามาวางไว้อ่ ตงเพราะว่าเป็นคนมากินอาหารเฮียอยู่พื้นเลยกระตงและกินแล้วกระตงให้มันเปื้อนผ้าแล้วก็แล้วมาพวกน้องทุกคนคิดว่าน้องผู้นี้นําใส่พานี่กินสาธิตใน้พวกเขาพวกนี้พวกน้องคิดว่าถือระโบถือระโบถือรืโบต้องเอาไวใส่ตาคุณบอเอาลงมาเลาววาใส่คออ่ะเอาเอาเอาใส่พวกไหนผ้าเนี้ยกินให้เขาใส่ใส่ตาคบอหรือว่าใส่คอหรือว่าใส่โต๊ะใส่ตา เบิ่งหน้าแบบก็คือสีน้ำก็คือสื่ข่าวสังคมดีกว่าเฮาขนาคั้นสั้นอายยากให้น้องสาธิตให้มูเบื้องตามผมคิดของน้องว่าการใส่ภายในกินนี่เป็นเอายังไงเซิร์ฟเลยเจ้าทุกก้อนทุกเพลงมาได้มาหลายคนเลยสินะจุกจับมาลดเลยเนาะพื้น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 ปุ๊บปุ๊บปิงไว้ตักภายในกินที่เขาเจ้าเขียมไม้เฮาเนี่ยือจะสะอาดแล้วเฮาตองจัะภายในกินขึ้นม่บนี้เนาะแล้วก็ดึงออก ตึงออกมาเป็นจังซี่นะตึงออกมาเป็นจังซี่กรทบิตนะแล้วก็พับให้เป็นสามเหลี่ยมจังซี่นะให้มันเสมอการแจนี่มาใส่แจ,ใจ,ใจ,ใจนี่นะรับเป็นสามเหลี่ยม <laughs> <laughs> เอามาใส่ตักของเฮาที่เฮาน่งอยู่ในตังโอ้ยแต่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 แตแตการใส่ซ่อมเนาะหรือว่าเครื่องอุปกรณ์ในการซวยหัประทานอาหารอันนี้ก็คือซ่อมนะอันนี้กระบวงอ่าในนั่นเขาก็สามารถที่ใส่ การบวงนี่ตักอาหารเต็มคำแล้วก็กินไปก้มไปหาด้วยฮอนไปคาดเนาะเขาตองไส้บวงนี่ตักแล้วก็เคี่ยวอาหารมาทาความสะอาดสะอาดบวงดีๆเนาะเฮ็ดคําพอดีพอดีบวเฮ็ดคยาใหญ่เกินไปแล้วก็บอให้อาป,ปากก้วงเกินไปแล้วก็บ่กให้เนื่องโตเขาไปหาด้วยอาหารสาจะกินยากาหนืนกับเมื่อตั้มเจลกินปลาแดกอยู่บ้านซะเนะาะตากกินคําใหญ่นะตัง้งแต่สวบเอาสวบเอาห <c oughs> ลังจากที่พี่น้องรับประทานอาหารไปทียมหอยแล้วแต่ว่า พวกน้องบางคนที่อยากจะไปเข้าห้องน้ำพวกน้องควรสิเฮ็ดจังไดไอสิเลอกเอาน้องผู้ใดผู้หนึ่งอยู่ในกลุ่มเฮาเนาะสาธิตให้พวกน้องเบิ่งเป็นตัวอย่างไอสิเลอกเอาน้องเลือกเอาน้องจุ่นเซินเลยน้องสาธิตให้มู่เบิ่งได้เลยกับโมด้ฮหู้อย่างดอกตอนนั้นกะจากการสังเกตไอ้พ่นเอาแล้วก็เห็ดไปตามนั้นถ้าสมมุติเป็นเฮาเฮากับสิจับตัวนั้นแล้วก็พึ่งพึบจินแหละแล้วก็ ตองไว้ที่โตมาเสลยหนอหลังจากที่วา่าเขาพักทานอาหารแล,แล้วแล้วเฮาสี่อยากไปห้องน้ำนะเฮาก็ะตองน้ำผ่านในกินทีเขาเอาไว้ในตักของเขาหนะมาพับดังที่น่องจุ่นในเห็ดไปฮั้นแล้วก็เห็นว่าทึกต้องหนะ<ด>ทึกต้องพับไว้เค<ด>ีงหลายน้องถึกต้องอ<ด><ด>ุ้ยถึกสวยว่าทั้งทั้งที่กระเห็ดไปคือว่าเขาที่เห็ดพิษนะนะแล้วเฮากตองเอาป้าไว้บอลวางของโต๊ะดูทีว่าขวมือหรือซายมือของเขาก็ได้ ปกปิดไว้แต่เวลาเขากลับคืนเข้ามาก็มันเข้ามาเขาก็ต้องเอาภาของคือเก่าชิงที่เขาพับเอาไว้ใหม่เขา,าเอาปกปิดเอาวลมเส้นอา <โ Muk S 1> หาร<อ>าตกใส่กวา,าหั่นเวลาเขากลับคืนมาเขาก็ต้องเอามาาัน,น,น,นอ,อาใส่คือเก่าแบบนี้เนาะ <t> อย่าสู้ลง <t> เอาทางเพื่อนลง <t> ทางลุมเลยโมแน่นอนมาแล้วกัต่างต่างก่อนุยากต่อไปอาจจะมาซ่อนเรื่องการออเดอร์ชิ่างต่างเนาะอยู่ในห้องอาหารขอเส้นพ่อน่องทุกคนง่ายเจ้าของพ่อน่องขึ้นเลยเนาะ ผู้องคิดว่าในวไหนในการใส่วิธีการใส่จับจอกง่ายขึ้นมาเนาะอ่าจ้อกจับมันอายท่ลายต้องนมีลายคนกับเฮดทึกต้องอยู่เนาะแต่การยังอีกหลายคนที่บาเฮดยัง่ทำทึกต้องวิธีเขาจับจอกที่ค่อมอยู่ในบนโต๊ะอาหารเขาต้องใส่ตังสีเนาะ บนกิ๊วของมันนี่เราก็ง่ายขึ้นในซื้อเนอะล้วก็มาตั้งนี่เคยจับกินเนาะกับเต็มมือกับมือ,มอแล้วแหละเต็มมือกับกินอันนี้ยังไม่แบบเออมีคอให้จ้าคอให้จับกั่คนนี้แหละตันี้นะหลังจากที่เราได้ตั้งจ็อกเป็นเยี่ห้อแล้วไอซีได้เอาพนักง,งานของไอคนนึงมาสาธิตในการเสิร์ฟน้ำให้กับพกน้องคอ,อเสอรอ์ไรพนักง,งานเขาเอาืม อันนี้ก็เป็นการเสริฟน้ำของพนักงานเฮาแล้วน้องศอนเนาะน้องสอน,นอะนออนมีวิธีใดนในการจับจอกมาดื่มน้ำที่พนักงานเอาเสิร์ฟไปดื่มเลยเนาะสาธิตให้มูเบิงเ่อ,อยากให้จอกแตกเขาก็จับเขาไปเลยเต็มมือเลยไ้สอนเห็ดอีหยัง,ยงมันบูง,งามเลยแบบเห็ดสั้นนะเป็นยังไงพวกน้องคิดว่าน้องสอนพ่นได้สาธิตให้เบ่งแล้วพวกน้องคิดว่า ถือบอวิธ okay, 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 okay. uh, so like ีการกินป like ่าบดถือเนาะเอาต้องจับอยู diligent, ่บนที่เขาเจ้ากำลังรให้เขาจับเห็นบอม่มีบนจับอยู่นี่คือกิ๊กนี่เนาะเอาจับนี่เขาโบกข้อสิมาจับโตโตจอกแก้วเต็มเต็มจริงสิเนาะมันมัวเมนอยู่บ้านเนี่ยสอนสิมาจับจริงสิบัวได้อะไรแต่ในลักษณะการดื่มเขากบอกข้อสิมหลายเกินไปเอาเเนใส่ต็มจอกเลยกับบัวได้เนาะ าสมนี่แนะนำเพราก็กินหลายเทือเอาโอ้ยกินกินเนาะกืนะอชิ้นยากจีเย็นปน่านนี้เออแบกน้ำมาแต่เงินเงยเงึ้ๆเงึ้วก็แล้วซะกินเทลาน้อยแล้วย้ำเนี่ยมันสิอิม่ไมไปสอนคิดว่าไอ้สอนจะได้เป็นเดอะบัลล์ว่ะข,าน,าขาน,นาดคารเฮียนกินน้ำละลนะ้านนะไปสอนยังมุ่งหูจะคิดแล้วว่ต้องเป็นดอกเดอะบัลล์หันต่อไปแมนไอสิมาสอนพอน้องเรื่องการเอาสิ่งของ